สวัสดีครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่นำขึ้นเพื่อแนะนำวิธีการแก้ โจทย์สมการนะครับ การแก้โจทย์สมการในวิดีโอนี้เราจะแนะนำวิธีการแก้ทั้งหมดสี่วิธี ซึ่งแต่ละวิธีจะมีความยากง่ายและการนำไปประยุกต์ใช้งานที่แตกต่างกัน จากโจทย์ x บวก สอง วาย เท่ากับลบหนึ่ง และ สี่ เอ็กซ์ ลบ สาม วาย เท่ากับ สิบแปด ในวิธีการแก้ปัญหาโจทย์วิธีที่หนึ่ง เราจะใช้วิธีการแทนค่าตัวแปร ในทีนี้เราจะแทนค่าตัวแปร y นะครับ ในรูปของตัวแปร x จากสมการที่หนึ่งนะครับเราย้ายข้างเราจะได้ x เท่ากับลบหนึ่งลบ สอง วาย นะครับ หลังจากนั้นเรานำค่า x ไปแทนในสมการที่สองนะครับก็จะได้สี่ ในวงเล็บ ลบหนึ่งลบ สอง วาย ลบ สาม วาย เท่ากับ สิบแปด หลังจากนั้นเรามาย้ายค่านะครับหาคำตอบของ การแก้สมการเราจะได้ y เท่ากับลบสอง นำค่า y ที่ได้นะครับไปแทนในสมการที่หนึ่ง สองหรือสมการที่สามนะครับเราจะได้ x เท่ากับลบหนึ่งลบสองคูณกับลบสองหรือ x มีค่าเท่ากับสาม สุดท้ายเราก็ได้คำตอบของสมการข้อนี้นะครับ ก็จะได้ x เท่ากับสาม y เท่ากับลบสอง ดูวิธีการที่สองนะครับ จากโจทย์ x บวก สอง วาย เท่ากับลบหนึ่ง สี่ เอ็กซ์ ลบ สาม วาย เท่ากับสิบแปด วิธีการที่สองนะครับเราจะใช้วิธีการกำจัด กำจัดตัวแปรนะครับ ถ้าเราอยากรู้ตัวแปร x เราก็ทำ y ให้หายไปนะครับถ้าอยากรู้ y ก็ทำตัวแปร x ให้หายไป แต่ทีนี้เราจะ ทำ x ให้หายไปนะครับ จากสมการที่หนึ่งนะครับ เราสี่คูณสมการที่หนึ่ง นะครับก็จะได้ สี่ เอ็กซ์ บวก แปด วาย เท่ากับลบสี่ เป็นสมการที่สาม หลังจากนั้นเราทำการที่สองลบด้วยสมการที่สามนะครับก็จะได้ในวงเล็บนะครับ สี่ เอ็กซ์ ลบ สาม วาย ลบด้วย สี่ เอ็กซ์ บวก แปด วาย เท่ากับ สิบแปด ลบด้วยลบสี่ ในการลบสมการนะครับค่าทางฝั่งซ้ายมือก็จะลบด้วยค่าทางฝั่งซ้ายมือของสมการที่นำมาลบ ทางขวามือเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากนั้น แก้สมการนะครับเราจะได้ y เท่ากับลบสอง นำค่า y ที่ได้นะครับไปแทนในสมการที่หนึ่งมันก็จะได้ x เท่ากับลบหนึ่งลบด้วยสองคูณกับลบสอง คือ x มีค่าเท่ากับสาม สุดท้ายเราก็ได้คำตอบ x เท่ากับสาม y เท่ากับลบสอง เช่นเดียวกับวิธีการที่หนึ่งนะครับ มาดูวิธีการที่สามนะครับ Cramer Rule หรือกฎของ Cramer จากสมการนะครับ x บวก สอง วาย เท่ากับลบหนึ่งและ สี่ เอ็กซ์ ลบ สาม วาย เท่ากับสิบแปด เรามาเขียนอยู่ในรูปของเมทริกซ์ เมทริกซ์แรกเป็นเมทริกซ์สัมประสิทธิ์คูณกับเมทริกซ์ตัวแปรอันนี้คือผลลัพธ์นะครับของสมการทางฝั่งขวามือ สัมประสิทธิ์นะครับในแถวแรกหนึ่งคือสัมประสิทธิ์ของ x สองคือสัมประสิทธิ์ของ y ในแถวที่สอง สี่คือสัมประสิทธิ์ของ x ลบสามคือสัมประสิทธิ์ของ y นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะหา determinant ของเมทริกซ์สัมประสิทธิ์ ในการหา determinant คูณลงนะครับทะแยงลง มีค่าเป็นเครื่องหมายบวก คูณขึ้นมีค่าเป็นเครื่องหมายลบ ในการหาเราก็ใส่วงเล็บแยกกันนะครับวงเล็บแรกเป็นคูณขึ้นมีเครื่องหมายบวก วงเล็บที่สอง คูณลบให้มีเครื่องหมายเป็นลบ คูณลงนะครับหนึ่งคูณลบสามลบด้วยคูณขึ้นสี่คูณสอง เราจะได้ค่า determinant เท่ากับลบสิบเอ็ด ต่อมาเราจะหาค่า determinant ของตัวแปร x และข้อตัวแปร y นะครับ ในการหาค่า determinant ของตัวแปร x เรานำเมทริกซ์ขวามือ นะครับของสมการเมทริกซ์ มาแทนในคอลัมน์ x นะครับ ก็จะได้ determinant ของตัวแปร x คือการหาค่า determinant ของลบหนึ่ง สอง แล้วก็สิบแปดลบสาม เช่นเดียวกันครับ y เรานำค่าเมทริกซ์ทางขวามือของสมการมาแทนในคอลัมน์ y นะครับค่า determinant ของเมทริกซ์ ของตัวแปร y นะครับก็จะเป็นหนึ่งลบหนึ่ง สี่ แปด นะครับนำมาคำนวณเราก็ได้ค่า determinant ของ ตัวแปร x นะครับ คูณลงเป็นบวกคูณขึ้นเป็นลบ ก็จะได้เท่ากับลบสามสิบสาม ค่า determinant ของตัวแปร y นะครับ คูณลงเป็นบวกคูณขึ้นเป็นลบก็จะได้เท่ากับยี่สิบสอง หลังจากนั้นเรามาหาค่าตัวแปรนะครับการหาค่าตัวแปร x เราก็ determinant ของตัวแปร x หารด้วย determinant ของ เมทริกซ์สัมประสิทธิ์นะครับก็จะได้ลบสามสิบสามส่วนสิบเอ็ดเท่ากับสาม การหา y นะครับเราก็ได้ determinant ของตัวแปร y หารด้วยตัวแปร หารด้วย determinant ของสัมประสิทธิ์นะครับก็จะได้ ยี่สิบสองส่วนด้วยลบสิบเอ็ดเท่ากับลบสอง นะครับคำตอบก็จะเท่ากันกับสองวิธีแรกนะครับ x เท่ากับสาม y เท่ากับลบสอง มาดูวิธีที่สี่นะครับเราจะเรียกว่าวิธีการของ การกำจัดแบบ Gaussian Jordan Gaussian Jordan Elimination นะครับ จากสมการโจทย์นะครับ x บวก สอง วาย เท่ากับ ลบหนึ่ง และ สี่ เอ็กซ์ ลบ สาม วาย เท่ากับ สิบแปด เรามาเขียนอยู่ในรูปของเมทริกซ์นะครับแถว แถวแรกนะครับกำหนดเป็นแถว เอ หนึ่ง แถวที่สองกำหนดเป็น เป็น เอ สอง นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราสังเกตที่ตำแหน่งแรก ตรงนี้นะครับ ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้นะครับควรจะเป็นหนึ่งนะครับกำหนดให้เป็นหนึ่งถ้ามันไม่เป็นหนึ่งเราก็หาตัวเลขมาหารนะครับ เพื่อให้มันเป็นหนึ่ง แล้วมาดูที่ตำแหน่งสี่นะครับตำแหน่งข้างใต้เลขหนึ่ง ข้างใต้เลขหนึ่ง ข้างใต้เลขหนึ่งควรจะต้องทำให้เป็นศูนย์นะครับ วัตถุประสงค์ของการทำแบบนี้คือเราต้องการทำให้เมทริกซ์ นะครับเมทริกซ์ตั้งต้นตัวนี้กลายเป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์นะครับหรือ identity matrix มาดูขั้นตอนวิธีการทำนะครับ จากเมทริกซ์นะครับ ตั้งต้น เราสี่มาคูณเมทริกซ์ แถวที่หนึ่งนะครับสี่คูณแถวที่หนึ่ง ก็สี่คูณหนึ่งกับ สี่คูณ อ่ะขออภัยนะครับตรงนี้เป็นสี่คูณสองนะครับ สี่คูณสองนะครับไม่ใช่สี่คูณหนึ่ง แล้วก็ฝั่งฝั่งขวามือก็เป็นสี่คูณลบหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นสี่คูณสองนะครับ หลังจากนั้น แถวใหม่ที่เราตั้งขึ้นมานะครับเป็นแถว B แถว B ก็จะเรากำหนดให้เป็น เอ สอง ลบ สี่ เอ หนึ่ง ทำไมต้องมาลบครับเพราะว่าเราต้องการให้ ตำแหน่งนี้กลายเป็นศูนย์ นะครับ ตำแหน่งของ ตำแหน่งแรกของแถว บี สอง ก็จะเป็นสี่ลบสี่นะครับตำแหน่งที่สองก็เป็นลบสามลบด้วยลบสี่คูณสอง ทางขวามือก็ลบเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นสิบแปดลบด้วย ลบสี่ สี่คูณลบหนึ่ง นะครับ เมทริกซ์ใหม่นะครับเราก็จะได้แถว บี หนึ่ง นะครับเท่ากับ เอ หนึ่ง คงที่ไว้เราไม่ได้ทำอะไร แถว บี สอง นะครับมีค่าเท่ากับ เอ สอง ลบ สี่ เอ หนึ่ง ซึ่งมีค่าเท่ากับศูนย์ลบสิบเอ็ดแล้วก็ ทางขวามือเป็นยี่สิบสองเห็นไหมครับตำแหน่งนี้กลายเป็นศูนย์ละ นะครับ ถ้าเราเอาเมทริกซ์คูณย้อนกลับไปในแถวที่สองนะครับ ในคอลัมน์แรกเป็นตำแหน่งของตัวแปร x คอลัมน์ที่สองเป็นตำแหน่งของตัวแปร y นะครับนี้เป็นผลลัพธ์ของสมการเราจะได้ศูนย์คูณ x ลบสิบเอ็ดคูณ y เท่ากับยี่สิบสองหรือได้ลบสิบเอ็ดคูณ y เท่ากับยี่สิบสองแก้สมการเราก็จะได้ y เท่ากับลบสอง นะครับนำค่า y ไปแทนในสมการที่หนึ่งเราก็ได้ตัวแปร x เหมือนวิธีการที่ผ่านมาทั้งสามวิธี นะครับ ก็จะได้ x เท่ากับสาม y เท่ากับลบสอง นะครับ แต่ถ้าโจทย์ปัญหานะครับมีความ ยุ่งยากขึ้นหมายความว่ามีตัวแปรของสัมประสิทธิ์ มีตัวแปรมากขึ้นนะครับเช่นมี x y z w อย่างนี้นะครับเราก็ทำต่อ จนกระทั่งเมตริกตั้งต้นกลายเป็นเมตริกเอกลักษณ์นะครับ การทำต่อนะครับ จากแถว บี สอง นะครับเรา บี สอง หารด้วยสิบเอ็ด ลบสิบเอ็ดเพื่อทำให้ตำแหน่งนี้กลายเป็นหนึ่งนะครับลบสิบเอ็ดหารลบสิบเอ็ดเป็นหนึ่ง นะครับ ทางฝั่งขวามือก็จะเป็น ยี่สิบสองหารด้วยลบสิบเอ็ด เราจะได้เมตริกใหม่ขึ้นมาเป็นแถว C นะครับแถว C ก็คือ บี สอง ส่วนด้วยลบสิบเอ็ดก็จะได้เป็น แถวแถวนี้ก็จะเป็นศูนย์ หนึ่งแล้วก็ลบสอง หรือได้เมตริกใหม่นะครับ แถว ซี หนึ่ง ก็เท่ากับ บี หนึ่ง คงไว้นะครับหนึ่ง สองลบหนึ่งแถว ซี สอง เท่ากับ บี สอง ส่วนด้วยลบสิบเอ็ด นะครับก็จะเป็นศูนย์ลบสอง หลังจากนั้นนะครับเรานำเมตริกที่ได้ อย่างนี้นะครับ มาเพื่อกำจัดตำแหน่งนี้ นะครับกำจัดสองให้เป็นศูนย์ เราจะได้เมตริกเอกลักษณ์นะครับ จากแถว ซี สอง นะครับ เราสองมาคูณ ซี สอง นะครับ คูณทั้งแถวก็จะเป็นศูนย์ สองแล้วก็สองลบสอง นะครับ แถว ดี หนึ่ง นะครับแถว ดี หนึ่ง เรากำหนดให้เป็น ซี หนึ่ง ลบด้วยสอง ซี สอง ก็จะเป็นหนึ่งลบศูนย์แล้วก็สองลบด้วยสองตัวนี้นะครับฝั่งขวามือก็เป็นลบหนึ่งลบด้วยลบสี่ เราจะได้แถว ดี หนึ่ง คือหนึ่ง ศูนย์แล้วก็สาม แทนค่าเข้าไป นะครับ ดี หนึ่ง เท่ากับ ซี หนึ่ง ลบสอง ซี สอง ดี สอง เท่ากับ ซี สอง ในเมตริกนะครับ ที่ได้ก็จะเป็น หนึ่ง ศูนย์แล้วก็ศูนย์ หนึ่ง นะครับ อันนี้คือเมตริกเอกลักษณ์ ถ้าเราหาเมตริกเอกลักษณ์ของสมการเมตริกได้โดยวิธี Gauss and Jordan Elimination ฝั่งขวามือก็คือคำตอบของสมการนะครับสามคือคำตอบของตัวแปร x นะครับ ลบสองคือคำตอบของตัวแปร y นะครับ แล้วก็จะได้คำตอบเหมือนกับ สามวิธีการข้างต้นนะครับวิธีการ Gaussian Jordan and Elimination ก็ค่อนข้างจะ เสียเวลาในการหานะครับ มาดูโจทย์ข้อต่อไปนะครับ อ่าอันนี้คือสรุป สรุปขั้นตอนการหานะครับในแต่ละแถว กำหนดเมทริกซ์ตั้งต้นนะครับ จากแถว เอ หนึ่ง เอ สอง เรากำหนดให้ บี หนึ่ง เท่ากับ เอ หนึ่ง ก็คงไว้ บี สอง เท่ากับ เอ สอง ลบ สี่ เอ หนึ่ง นะครับ ก็สี่คูณ เอ หนึ่ง แล้วก็มาลบกับ เอ สอง ก็จะได้เป็นแถวใหม่นะครับมีค่าเป็นศูนย์ลบสิบเอ็ด ยี่สิบสอง ต่อมากำหนด ซี หนึ่ง เท่ากับ บี หนึ่ง ก็คงไว้ ซี สอง เท่ากับ บี สอง หารด้วยลบสิบเอ็ด ก็จะได้เป็นแถวใหม่เป็นศูนย์ หนึ่ง สอง ก็ทำใหม่นะครับ ดี หนึ่ง เท่ากับ ซี หนึ่ง ลบสอง ซี สอง ก็จะเป็นหนึ่ง ศูนย์ สาม ดี สอง เท่ากับ ซี สอง เท่ากับศูนย์ หนึ่ง ลบสอง ถ้าเราฝึกจนชำนาญก็จะได้ลักษณะสั้นๆแบบนี้นะครับมีการบวกลบในใจก็จะได้ คำตอบเช่นเดียวกันนะครับ x เท่ากับสาม y เท่ากับลบสอง มาดูโจทย์ข้อที่สองนะครับ จากทั้งหมดสี่วิธีนะครับ ในการทำโจทย์ เราจะเน้นวิธีการของ Cramer Rule นะครับเพราะว่า Cramer Rule เราสามารถไปประยุกต์ใช้ในวิชา การเรียนรู้ทางคณิตศาสตร์ในวิชาอื่นๆนะครับจะใช้ในวงจรไฟฟ้านะครับหรือในวิชา control ในวิชา Applied Math นะครับเพราะฉะนั้น Cramer Rule ก็ควรจะ เน้น จากโจทย์นะครับ x ส่วนแปดบวกห้าส่วนสองเท่ากับ y สมการที่หนึ่ง และสิบสามลบ y ส่วนสามเท่ากับ สาม x เจอโจทย์ลักษณะแบบนี้นะครับสิ่งแรกคือเราต้องกำจัด ส่วนออกไปนะครับอาจจะหาคอรนอแล้วมาคูณ นะครับ ในทีนี้แปดนะครับ สองกับแปดหาคอรนอก็คือแปด สมการที่หนึ่งก็แปดคูณทุพจน์ สมการที่สองมีส่วนตัวเดียวก็เป็นสามก็สามคูณทุพจน์เราได้สมการใหม่ นะครับ x นะครับ อ่ะตรงนี้ผิดนะครับตรงนี้มีการผิดพลาด x ลบ ห้า y เท่ากับลบยี่สิบ นะครับ ขออภัยนะครับ ตรงนี้ x ลบ ห้า y เท่ากับลบยี่สิบ สมการที่สองก็เป็น อ่ะถูกแล้วนะครับโทษทีโทษทีครับย้ายสมการแล้วนะครับ x ลบ แปด y เท่ากับลบยี่สิบสมการที่สองก็เป็น เก้า x บวก y เท่ากับสามสิบเก้านะครับ ขออภัยครับ สับสนนิดหน่อย หลังจากนั้นเราสัมประสิทธิ์นะครับมาเขียนในรูปของ การหา determinant หนึ่งลบแปด เก้า แล้วก็หนึ่ง หนึ่งลบแปด เก้า แล้วก็หนึ่งนะครับ ในส่วนของการหา determinant ของตัวแปร x แล้วก็ฝั่งขวามือมาแทนในคอลัมน์ x นะครับ ในส่วนของการหา determinant ของตัวแปร y แล้วก็ฝั่งขวามือมาแทนในค่าคอลัมน์ y นะครับ หลังจากนั้นก็หาค่า determinant ค่า determinant ของเมทริกซ์สัมประสิทธิ์นะครับ ก็จะได้หนึ่งคูณหนึ่งคูณลงนะครับ ลบด้วย เก้าคูณลบแปดนะครับ ตรงนี้ลบแปดเราได้ determinant เท่ากับ เจ็ดสิบสาม นะครับ ตรงนี้เป็นลบแปดขออภัยด้วยนะครับ ส่วนของค่า determinant ของตัวแปร x นะครับ ลบยี่สิบเก้า แล้วก็ ลบแปดหนึ่งคูณลงนะครับ ลบยี่สิบคูณหนึ่งคูณขึ้น สามสิบเก้าคูณกับลบแปดนะครับ ก็จะได้ determinant เท่ากับสองร้อยเก้าสิบสอง การหาค่า determinant ของตัวแปร y นะครับหนึ่ง เก้า ลบยี่สิบแล้วก็สามเก้าคูณลงหนึ่งคูณสามสิบเก้าคูณขึ้นเก้าคูณลบยี่สิบ ก็จะได้ ค่า determinant ของตัวแปร y เท่ากับสองร้อยสิบเก้านะครับ หลังจากนั้นเราก็มาหาตัวแปร x เท่ากับ dx ส่วนด้วย d สองร้อยเก้าสิบสองส่วนสามก็เท่ากับสี่ y เท่ากับ determinant ของตัวแปร y นะครับ ส่วนด้วย d ก็เท่ากับสองร้อยสิบเก้าส่วนด้วยสาม นะครับ ก็ได้เท่ากับสามสุดท้ายเราได้คำตอบ x เท่ากับสี่ y เท่ากับสามนะครับ เมื่อนำไปแทนค่าสมการจะต้องเท่ากับศูนย์ นะครับ อ่าไม่ใช่เท่ากับฝั่งซ้ายเท่ากับฝั่งขวานะครับ มาดูโจทย์ข้อต่อไปนะครับ เป็นสาม ตัวแปรนะครับ x y z แล้วก็ใช้ Cramer rule นะครับ เขียนเมทริกซ์ สัมประสิทธิ์ขึ้นมาก่อน นะครับ แถวแรกสาม ห้า สองนะครับ แถวที่สองนะครับหนึ่งลบหนึ่ง สามแถวที่สาม สอง เจ็ด สามนะครับ ในการหาค่า determinant ของตัวแปร x แล้วก็ขวามือนะครับหก ศูนย์ลบสามมาแทนในคอลัมน์ x ในการหาค่า determinant ของตัวแปร y แล้วก็ศูนย์ หก สามมาแทนในคอลัมน์ตัวแปร y ตรงนี้นะครับ ในการหาค่า determinant ของตัวแปร z แล้วก็ศูนย์ หก ศูนย์ลบสามแทนใน คอลัมน์ z นะครับ หลังจากนั้นก็คำนวณหาค่า determinant นะครับ สังเกตที่วงเล็บนะครับ คูณลง นะครับ เป็นบวก คูณขึ้น ในวงเล็บเครื่องหมายเป็นลบนะครับ คูณลงนะครับสามลบหนึ่ง สาม ห้า สาม สองนะครับ ห้า สาม สองแล้วก็ สอง หนึ่ง เจ็ด ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สามลบหนึ่ง สาม ห้า สาม สอง สอง หนึ่ง เจ็ดนะครับ ฝั่งคูณขึ้นนะครับ สองลบหนึ่ง สอง เจ็ด สาม สาม แล้วก็สาม หนึ่ง ห้านะครับ บางคนอาจจะใส่คอลัมน์ตรงนี้นะครับ เพิ่มมาอีกสองคอลัมน์ คอลัมน์แรกก็เป็นสาม หนึ่ง สอง นะครับ คอลัมน์ที่สองก็เป็นห้าลบหนึ่ง เจ็ด แล้วก็คูณลงเป็นบวก คูณขึ้นเป็นลบนะครับ ก็ไปลองทำดูนะครับ เราก็จะได้ค่าของ determinant ของเมทริกซ์สัมประสิทธิ์นะครับ มีค่าเท่ากับลบสามสิบเก้าเช่นเดียวกันนะครับ ในการหาค่า determinant ของตัวแปร x นะครับ เราก็จะได้มีค่าเท่ากับลบหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับตัวแปร y นะครับ แทนในคอลัมน์ y จากนั้นก็หาค่า determinant ก็จะได้ determinant ของตัวแปร y เท่ากับสามสิบเก้านะครับ ตัวแปร z นะครับ แทนในคอลัมน์ z หาค่า determinant นะครับ ก็จะได้เท่ากับเจ็ดสิบแปด สุดท้ายเราก็จะได้ x เท่ากับตัว determinant ของตัวแปร x นะครับ ส่วนด้วย d นะครับ ก็ลบหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าส่วนสามสิบเก้าก็เท่ากับลบห้า y นะครับ เท่ากับสามสิบเก้าส่วนสามสิบเก้าเท่ากับหนึ่ง z ก็เท่ากับเจ็ดสิบแปดส่วนสามสิบเก้าเท่ากับสอง เมื่อนำค่า x y z ไปแทนสมการใดสมการหนึ่ง ค่าที่ได้ฝั่งซ้ายต้องเท่ากับฝั่งขวาของสมการนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอแนะนำการแก้สมการนะครับด้วยวิธีต่างๆ จะมีประโยชน์ต่อผู้รับชมนะครับ มีข้อสงสัยหรือว่าข้อผิดพลาดอะไรก็แนะนำมานะครับ ขอบคุณมากครับ